ก็รถอย่างเงี้ยจะมีใคร มานี่ ไปทำมาอีกชาม
มาม่าครบรสครบความอร่อย
มาม่าอร่อย มาม่าหมูสับ
หอมอร่อย
มาม่าอร่อย
กล้ามากนะครับที่จะทำ project นี้นะครับหาเสียงของคนคนหนึ่งก็ยากละหาเสียงของเด็กที่พูดไว้เมื่อ 50 ปีก่อนยากกว่าเดิมครับเพราะตอนนี้น้องคนนี้อยู่ที่ไหนไม่รู้เลยศูนย์มันเหมือนจะเป็นไปไม่ได้แต่เราจะทำให้มันเป็นไปได้นี่แหละครับ journey ที่เราจะพาคุณไปดูกันวันนี้ มันค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าสมัยก่อนมันไม่มี Facebook ไม่มี YouTube ไม่มีอะไรเลยไม่มีโซเชียลมีเดียไม่มีอะไรที่แบบเป็นเครื่องอุปกรณ์ตัวช่วยเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเริ่มไปจากสิ่งที่เราคิดว่าน่าจะเริ่มก็คือ ก็ไปถามบริษัทโฆษณาครับ Far East Fame Line CDB สมัยก่อนมันคือ Far East Advertising นะครับคุณพ่อผมบอกว่าเนี่ยเป็นผู้บริหารนะเป็นคุณอภัญชนิดเป็นผู้ประกาศช่อง 4 บางขุนพรหมสมัยก่อน คุณอภัญชนิดนะครับบอกว่าลองใช้เสียงลูกแกไหมมาลองลงเสียงดูลูกแกประมาณ3ขวบชื่อคุณแต้วแล้วพอลูกแกอัดเนี่ยก็น่ารักมากเลยแม่แม่อร่อยเฮ้ยเสียงผมก็ได้นี่หว่าเนอะแม่แม่อร่อย
มาม่าอร่อย
แล้วคุณเต้าคนนี้อยู่ไหนครับผมคุณเต้าฮะคุณเต้ามี Facebook ไหมเต้าไม่เจอไงเอาชื่อแกไปถามทางไปรษณีย์ไหมอีกเวนึงต้องลองดูก็ไม่รู้ทำไง
ว่าเราจะหาที่อยู่สักคนหนึ่งอะเราหาจากนามสกุลได้ไหม
โทษทีนะคะ อันนี้บ้านคุณอภัญชนิตวิมุกตานนท์ปะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่เหรอคะ
บางชื่อมันเหมือนกันได้ไงอ่ะนามสกุลมันคล้ายกันมากนะครับก็เจอ dead end อีกหยุดไหมต่อฮะลุยต่อไม่หยุดบางครั้งมันก็ต้องเริ่มจากศูนย์ใหม่หลายๆครั้งนะครับอากูฮะคุณอภัญชนิดคือใครครับ search จากทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยเลย search อยู่ดีกว่าว่ามีไหมประวัติสุดท้ายนะครับเราก็ทราบมาว่าเป็นเรื่องน่าเสียใจนะครับว่าคุณอภัญชนิดเนี่ยเสียชีวิตแล้วคราวนี้ลูกสาวของแกอยู่ที่ไหนไม่ทราบเราก็ต้องหาต่อไปนะครับจะเจอไหมเราไม่ยอมแพ้ อ่ะไปเจอนะครับหลานคนนี้นะ ได้เบอร์โทรศัพท์มาแล้วที่อเมริกาบินมาหาเลยดีกว่าไม่ได้โควิดกระจุยกระจายมากนะครับเราจะกลับไปหาญาติคนนี้อีกทีนึงดีกว่าเผื่อจะได้อะไรมากกว่านี้มาไม่เราไปทราบมาว่านะครับภรรยาของพี่คนนี้บังเอิญสนิทกับคุณแต้วเลยทราบที่อยู่คุณแต้วมาว่าที่อยู่จริงๆที่อเมริกาอันไหนตอนแรกก็ได้เบอร์โทรศัพท์มาตอนนี้เราได้ที่อยู่จริงๆมาเรามีที่อยู่นี้เราทำไงต่อดีตามหลักนะถ้าไม่มีโควิดนะอ๋ออยู่อเมริกาครับพ่อขอตั๋วเครื่องบินbusiness class ครับและทีมงานจะไปหาให้ตอนนี้ทราบว่าคุณแต้วอยู่ซานฟรานซิสโกซานฟรานซิสโกมีไฟป่าที่หนักมากนะครับงวดนี้หนักจริงควันเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วมันค่อนข้างลำบากมาก on top ของควันป่าเพราะฉะนั้นทางทีมงานเราติดต่อกับทีมงาน production คนรุ่นใหม่ที่อเมริกานะครับทีมนี้มีที่อยู่ส่งที่อยู่ให้ผมเชื่อว่าคุณทำได้ซานฟรานซิสโก
สวัสดีครับ พวกเรา 4 คนนะครับ ตัวแทนมาม่าจากประเทศไทยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองลอสแอนเจลิสแคลิฟอร์เนียครับผม วันนี้เรามีภารกิจมาทำ
เราเป็นตัวแทนส่งมอบความห่วงใยจากมาม่าไปสู่แต้วซึ่งเป็นเจ้าของเสียงมาม่าอร่อยที่อยู่ในโฆษณาตัวแรกเลย
นานมากนะ
เส้นทางที่เราจะไปเนี่ยระยะประมาณเท่าไหร่
800 กว่าไมล์นะ ไปอย่างเดียว800กว่าไมล์ตอนนี้กี่โมงแล้วคุณพิงกี้
ตี 4:30
นี่เราออกทางแล้วนะตี 4นะครับ ถึงกี่โมงยังไม่ทราบเดี๋ยวไปลองไปดูกัน
เรียบเก็บของเลยดีกว่า
ไปเก็บของเลย
ครับไปดูกันครับ
โอ้ถ่ายก็ดูดีนะ เฮ้ย ไม่รู้ยางรั่วหรือเปล่า รถโคตรจ้า
เกม
อะ
แล้วมาเอาล้อไปไว้
แล้วก็รีบไป สู้ต่อไปครับผม
ร้านขายของเอเชียนอย่างที่เห็นมีมาม่าอยู่
ทุกรสครับ น้ำใส น้ำข้น
เป็นเมืองเก่าแล้วก็เงียบตอนคืนน่าจะ
น่ากลัวนะคืออาคารเนี่ยจะเป็นอาคารทรงเก่าๆเพราะว่าเมืองเนี่ยมีแบบมีทัวร์ ล่าผีด้วย
ที่เพลเซนตันเนี่ยนะครับก็มีทัวร์ล่าผีนะครับก็เรียกว่า Ghost Walk จัดขึ้นทุกปีนะครับแต่ปีนี้นะครับเนื่องจากมีโควิดนะครับที่อเมริกานะครับก็มี Social Distancing นะครับแล้วก็มีการใส่หน้ากากมีการเตือนเยอะเหมือนกันครับไม่แพ้เมืองไทยเลยทีเดียว
นี่กำลังเพิ่งมาถึงเมืองแล้วก็เจอคนดับเพลิงแล้วเราจะเข้าไปคุยกับเขาว่าเขาทำงานหนักหรือเปล่าอาการเป็นยังไงไฟป่าเป็นยังไงตอนนี้แล้วเราจะมาม่าไปให้เขากินด้วย Number one Thai noodle. And why don't we give to you guys, enjoy.
พี่มังก็จะให้อุ้ยหาไงอ่ะ
แล้วมันจะยากอะไรอ่ะก็ลองโทรไปดีตามดิ
โทรไงก็ไม่ติดไม่มีคนรับเลยอะค่ะ
เฮ้ย ไม่รู้ยางรั่วหรือเปล่า
นี่แหละครับ กว่าจะมาเจอ กว่าจะได้มายืนหน้าประตูของเสียงเด็กน้อยคนหนึ่งตอน 3 ขวบ ที่พูดคำว่ามาม่าอร่อย ผ่านไป 50 ปี เราก็ค้นพบว่าผู้หญิงคนนี้อยู่ที่ไหน ความพยายามของเราก็สำเร็จแล้วครับ ทั้งฝ่าฟันไฟป่าที่แคลิฟอร์เนียนะครับ อุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมวลมนุษยชาติก็คือโควิด จนมาเจออยู่หน้าประตูของคุณแต้ว
ได้เจอเสียงในตำนานแล้วครับ
โอ้
โอ้
ว้าวโอ้ตายแล้ว
สวัสดีครับ คุณแต้วใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
งาน นี่หมอนจากมาม่าครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับนี่ตุ๊กตานะครับน่ารักมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนั้นรู้สึกยังไงครับที่ได้ไปอัดเสียงให้มาม่า
เรา3 ขวบขนาดนะคะแล้วจำอะไรไม่ได้เลยค่ะบอกคุณแม่ suggest นะคะว่าให้เด็กๆ record sound ก็น่ารักกว่านะคะ คุณแม่ก็บอกนะคะว่าเต้า record voice for mama เต้าก็ like happy นะคะ เพราะว่าดีใจ I was like, "Oh my God, great opportunity" นะคะ
รู้สึกยังไงกับผลิตภัณฑ์มาม่าครับ
โอ้โอ้เต้าชอบมากนะคะ ก็มีมาม่า noodles
แล้วคุณแต้วกินมาตั้งแต่เด็กเลยไหมครับ
ใช่ค่ะ ชอบ dry or
เป็น crunchy
crunchy นะคะ แล้วก็ the soup เต้าชอบแบบ spicy โอ้กินอาหารไทยเหรอคะที่นี่นะคะก็มีนะคะอาหารไทยมีมาม่า noodle
แล้วกินบ่อยไหมครับ
โอ้ชอบมากค่ะ ลูกชายและลูกสาวก็ชอบด้วย
อืม
ค่ะ
ลูกชายลูกสาวรู้วิธีกินแบบ crunchy หรือเปล่า
โอ้ crunchy แล้วก็ <laughs> yes ค่ะ crunchy go straight.
คุณแต้วครับนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์จากไทยนะครับ คุณบุญชัยโชควัฒนาส่งมาให้ถึง USA เลยนะครับ กล่องจะต่างจากที่ US ผลิตนะครับ
Oh, so cute นะน่ารักนะจังนะคะ
โอ้โห
ลึกๆก็เริ่มเข้าใจคุณพ่อแหละว่าแบบเวลาผู้ใหญ่เนี่ยเขาทำอะไรก็จะคิดไม่เหมือนเราเท่าไหร่อะทำไมต้องหาทำไม มันเหมือนเป็นปมของเขาในอดีตหรือเปล่า ไม่ใช่ปมหรอกมันเป็นสิ่งที่เขาอยากรู้ว่าคนเนี้ยโฆษณาตัวเนี้ยที่เขาทำตอนวัยรุ่นเสียงของคนเนี้ยน้องคนนี้อยู่ไหน มันเป็นจุดเริ่มต้นของมาม่าตอนแรกๆด้วยนะครับแต่ตอนที่เรายังไม่ได้เป็นยุคแรกๆของมาม่าเพราะตอนนี้มาม่าจะครบ 50 ปีแล้วใช่ไหมครับยุค 10 ปีแรกของมาม่าเป็นยุคที่เรียกว่ามันเหนื่อยมากกว่าจะมันแบรนด์ที่คนรู้จักแบบเนี้ยมันเหนื่อยมาก การที่เรารู้ที่มาอะไรต่างๆเนี่ยบางครั้งเหมือนเราเรียน history อะเรียนประวัติศาสตร์เนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบอ่ะรู้เป็นข้อมูลเฉยๆมันในการเดินทางเหล่านี้มันทำให้เราได้อะไรมากกว่าที่เรามองเห็นได้อะไรมากกว่าที่เราได้มาจริงๆอะ
Dear คุณแต้ว greetings from Bangkok, Thailand. We are sending you Mama noodles as our reminiscence of your lovely little voice, saying "Mama อร่อย" in our TV commercials years back. Up until now, Mama อร่อย tagline is still in the mind of Thai people, and Mama noodles are always be an อร่อย meal in every situation, and especially during tough time like this. We hope you and your family stay healthy and safe from virus. With lots of love from Thailand. Bunchai, Chokwattana, and Mama team. I am honored to be part of the Mama team. Thank you so much for thinking about me and my family. I wish you, your family, as well the entire Mama team, good health and prosperity.
Shining bright above you. Night breezes seem to whisper, I love you.
มาม่า
Birds singing in the sycamore
อร่อย
มาม่าอร่อย
tree.
มาม่าอร่อย
กว่าแบรนด์หนึ่งแบรนด์จะเดินทางมาครบ 50 ปีนะครับ ในยุคที่การต่อสู้ในธุรกิจเนี่ยขับเคี่ยวมาก ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยครับ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็น 50 ปีที่เต็มไปด้วยทุกรสชาติจริง ๆ มีทั้งยาก ยากมาก และอุปสรรคมากมายกว่าจะผ่านมาถึงจุดๆนี้ได้ครับ ถามผมว่าคลิปนี้ให้ดูทำไมทำมาเพื่ออะไร มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะครับว่าในชีวิตการทำงานของผมเนี่ยเราได้โจทย์บ้าๆตลอดโจทย์ที่มันเป็นไปไม่ได้โจทย์ที่เราโอ้โหทำทำไมวะเหนื่อยชิบเป๋งอ่ะแต่สุดท้ายเนี่ยเรามันก็จะเห็นนะจากถ้าใครดูตลอดก็คือเราไม่ยอมแพ้นะ เรารู้ว่าเราต้องหาให้เจอเราต้องทำให้ได้บางอย่างเราก็ต้อง give up คือก็สำหรับผมเองนะส่วนตัวเลยก็คือว่าทำอะไรพอมันมีเป้าหมายใช่ไหมครับ มันอยู่ที่คำว่าไม่ได้ทำไม่ได้เป็นไปไม่ได้นะครับ หรือคุณยังไม่ได้ลองทำมันเท่านั้นเอง ทั้งหมดเราจะทำได้เราก็ต้องมีเป้าหมายชัดเจน มีความมุ่งมั่นที่แน่นอน มีความศรัทธาว่าเราต้องทำได้สำเร็จได้ ผมเชื่อว่าเนี่ยแม้เราจะอยู่จุดไหนก็ตามนะครับ มันก็ไปได้ไกลกว่าที่มันควรจะเป็นตลอดเวลา ทั้งหมดนะครับไม่ต้องเป็นสสเราก็หาเสียงได้ครับ
เล็กคอร์ด
How am I gonna find you?
เริ่มจากความบ้าความกล้ามีพลัง ใส่ไปไม่ยั้งไม่ต้องกลัวอะไรจะพัง กูแต่งของกูกูรู้อยู่แล้วไม่มีใครฟัง สิ่งที่สำคัญที่สุดมึงเชื่อกู ไม่ใช่สตังค์
How am I gonna find you?
เล็กคอร์ด
How am I gonna find you?
เริ่มจากความบ้าความกล้ามีพลัง ใส่ไปไม่ยั้งไม่ต้อง